ไหนสิแล้วออกด่านกูด้วยไง มันจะด่ากูไหมเนี่ยกูใส่ด่านนี้มา แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไง แล้วกูตีโดนเลยไง แล้วกูทูแท็บเลยไงเพราะกูเดิน สี่จุดสี่ ไงพวกมึงว่าไง แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไง แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงแค่นั้น แล้วกูทูแท็บอีกแล้วไง แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงแค่นั้น มึงว่าไง มึงว่าไง แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงเพื่อนว่าไงครับน้องๆยังไงครับ อืม ว่าอะไรทำไมตีไม่โดน งงงงแล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงแค่นั้น แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงเพื่อนแค่นั้น แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงเพื่อนแค่นั้นแหละ โอเคนั่นแหละ แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงแค่นั้น เฮ้ยหืม แล้วกูเดิน สี่จุดสี่ ไงแค่นั้นเฮ้ย เดี๋ยวขอบคุณยี่สิบกิฟต์ด้วยขอบคุณครับเฮ้ย อย่างนี้ต้องรถไฟอีกรอบแล้วไหม เดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยฝากแท็กชื่อให้เดียวด้วยครับผมเดี๋ยวขอบคุณยี่สิบกิฟต์ด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ เอ้ยต้องรถไฟอีกรอบแล้วเปล่าน้องๆหนูๆไอ้เหี้ยไม่มีคนอยู่แล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ มึงว่าไงเซีย สี่จุดสี่ ไอ้เซียว่าไง สี่จุดสี่ สิบเหรออ้าวเหรอนึกว่าเห็นนึกว่ายี่สิบ มองเห็นไม่ชัดโทษทีสิบกิฟต์ขอบคุณสิบกิฟต์ด้วยสิบกิฟต์ใช่ไหม ขอบคุณเดียวนะครับสิบกิฟต์ขอบคุณครับ อันนี้คือที่เป็นชายโปรเดินเร็วแน่ๆหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปครับใน YouTube แล้วกูมาแล้วไง อือไม่ถึง อะไร อยากตายแล้วเหรอยัง กูยังไม่ให้มึงตายไง อ๋อวิ่งติดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วน้อง น้องมาลีสขอบคุณซับเดือนที่ยี่สิบหกด้วยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณซับที่ยี่สิบหกด้วยมาเพื่อแชร์ซับเหรอเอ้ยรถไฟต้องมาแล้วไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ลงคลิปครับ เล่นเดี๋ยวต้องเป็นตัวไม้แล้วใช่ อิซูมิฮิโร่ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับผมขอบคุณครับ กูไม่เห็นตัวกูบิงไปก่อนนะ นู่น มาไม่ทันรถไฟนี่ไงรถไฟมาแล้ว ขอบคุณสามบิตครับผมโคซิน แล้วพี่เดิน สี่จุดสี่ นะน้องพี่บิงเข้าประชิดตัวแล้วพี่ก็เดิน สี่จุดสี่ ใส่น้อง นี่ยังไงล่ะ รถไฟมาอีกแล้วเหรอ ใช้คำว่าอีกแล้วเหรอเลยเหรอ น้ำมันลูน ทุกคนว่าได้อยู่ปะ add-on เนี้ยผมใส่คือคือมันเดิน สี่จุดสี่ ใช่ไหมแล้วก็ผมก็เลยใส่ add-on เงยหน้ามาเงยหน้าไวมาครับ เพราะว่ามันจะได้เงยหน้าไวจะได้เดิน สี่จุดสี่ ไวๆเข้าใจปะเราจะได้เดินไล่ต่อได้ เป็นเล่นหลบโดนมือถือกันหรอเฮ้ยพี่รอเขาจ้างก่อนนะพี่ถึงค่อยเล่น แล้วน้องมันเล่นจะเล่นในมือถือทำไมในคอมก็มีฮัลโหล ฮะ ช่วยให้คำตอบพี่ทีว่ามันมีมีในในเมื่อมันมีในมือในมีมีในคอมจะไปเล่นในมือถือทำไม ก็ไม่ได้จะบ่นแค่แปลกใจ น้องมาลงทุนร้อยบิตครับผมคมครับประเด็น Nurse stun ไม่ได้ด้วยเฮียดีเออใช่ปะกูบิงไปแล้วเหมือนจะไม่โดน stun ทุกคนว่าไงวะ Nurse Nurse สี่จุดสี่ เอ้ยพี่เห็นมันเข้าตู้นี้ ไหนวะ หรือว่าตู้นี้วะ เฮ้ย ทำเหี้ยอะไร อะไรอะ เพลงเพลงพี่แดกมาเลย เมื่อมองบนฟ้าไกล จ้องมองด้วยความสงสัย เล่นแบทแมนเหรอ มันเล่นแบทแมนเหรอ ไอสัตว์เอ้ยกูจะรั่ว เฮ้ย ทุกคนว่าไงวะ สี่จุดสี่ Nurse ขอคอมเมนต์นิดนึง คิดว่าไงบ้าง หรือว่าพวกนี้มันอาจจะเล่นไม่เก่งอีกด้วยแหละส่วนหนึ่งอ่ะแต่ผมว่าคือ คือผมเข้าถึงตัวเร็วมากเลยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันมันมันเดิน สี่จุดสี่ อ่ะ คิดว่าไงหรอกูว่ามัน เอาง่ายๆคือถ้าเกิดมึงโดนบิงตีถ้าเกิดมึงโดนบิงตีอ่ะ มึงแล้วมันแล้วมันแล้วมันไม่มีที่ให้มันไม่มีกำแพงเยอะๆล่วงแน่เพราะว่ามันกว่ามันจะเงยหน้ามาอีกทีนึงอีกบิงหนึ่งก็มาแล้วอะแล้วมันเดินตอนเงยหน้ามามันเดินสิเอาเอาง่ายๆคือถ้ามันเดินบิงมันบิงบิงตีแบบว่าบิงตีโดนอะแล้วมันแล้วมันได้แล้วมันได้เงยหน้ามามาไล่ต่ออะกูว่าแป๊บเดียวล้มเลยนะ ถ้าเกิดกดตายาไม่ติดอะ อืม แล้วคือมันวนไม้ไม่ได้ด้วยคือมันต้องวิ่งฉีกอย่างเดียว get ปะปกติเนื้อมันวิ่งฉีกได้เพราะว่ามันเดิน สามจุดแปด เข้าใจปะ แต่กลายว่าไอ้เหี้ยเนี้ยมันวิ่งฉีกไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่ามัน มันเดินสี่จุดคือมัน สามจุดแปด อ่ะขึ้นมาเป็น สี่จุดหก อ่ะไอ้ขึ้นมาเป็น สี่จุดสี่ อ่ะมันขึ้นมาหกเลยนะเว้ยมันไม่ถึงหกหรอกเพราะว่าเนื้อมันจะเดิน สามจุดแปด เท่าไหร่กว่านี่แหละเออมันจะขึ้นประมาณห้า ห้า ห้าถึงหกเลยนะ speed ความเร็วที่ขึ้นมาเอาง่ายๆก็คือห้าถึงหกนี่ก็ประมาณบัตรละสามเลยอะ ที่ได้มา speed ที่ได้มา get ปะเพราะว่าบัตรลัดแต่ละขั้นมันได้ทีละ ศูนย์จุดสอง get ปะอย่างสี่ปกติ สี่จุดหก ก็เป็น สี่จุดแปด ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดสอง เข้าใจปะก็คือมันจะได้มาได้มาหกเลยนะเว้ยได้มาเกือบหกเลยนะเว้ยความเร็ว speed อะ เออ เดิม สามจุดแปด เป็น สองจุดสอง เป็น สี่จุดสี่ ใช่ เออแต่มันจะ สามจุดแปด กว่านี่ครับมันมันไม่ได้สามจุดมันไม่ได้ สามจุดแปด พอดีมันจะประมาณประมาณ สามจุดแปด เท่าไหร่นี่แหละ เออแต่ว่าผมว่ามันได้เลยนะเนี่ยไอสัตว์แล้วผมใส่เงยหน้าไวมาด้วยแบบว่า คือแม่งฉีกไม่ได้อ่ะคือที่ใส่อันเนี้ยมา combo กับอันเนี้ยดีเพราะว่า เวลาเราเงยหน้าเราถึงจะเดิน สี่จุดสี่ get ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเงยหน้าให้เร็วที่สุดผมว่า ค่อนข้างจะเข้ากันอยู่นะตอนนี้เอ้ยขอบคุณรถไฟด้วยนะครับเบลสี่เบลสามเบลสี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จูก็บิงไกลๆใกล้ๆก็เดินตีปล่อยเมาส์อ่าใช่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  แล้วมันวนคือใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆวนไม้ไม่ได้ด้วย get ป่ะวนไม้มันก็โดนบิงตีอ่ะ เข้าใจไหมคือปกติอย่างถ้าเกิดมันกลายเป็นอย่างกลายอย่างกลายเป็น สี่จุดสี่ อะไรเงี้ยมันมันมันเดินมันถ้าเกิดมันต้องเดินตีอย่างน้อยมันก็ยังวนไม้ได้ get ปะแต่กลายว่าอันเนี้ยหน้าต่างกับไม้ก็เล่นไม่ได้แล้วมันเดิน สี่จุดสี่ ด้วย get ปะ สงสัยต้องหาปลาเม็ดอ่อนแดงละมั้งเอ้ยผมว่าได้อยู่นะ เอาเรื่องนะ เออแต่คิดว่าถ้าเจอคนเป็นก็คงจะไม่ง่ายแบบตะกี้หรอกแต่ว่าก็ผมว่ามันก็เป็นแกมันเป็น add-on ที่ดีขึ้นมาเลยอะ เออ